สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตวันเกิด Happy Birthday ของบอสบอยบอยศิริชัยนะครับในช่วงเช้าบอสบอยก็ทำบุญนะครับ จุดแรกนะครับที่แอดมินพามาดูมาชมนั่นก็คืออยู่ที่หลักบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ตรงกลางหมู่บ้านใครที่เคยไปบ้านโนนสะแบงเนี่ยทางเข้าไปหมู่บ้านก็จะเจอสี่แยกนะครับ แล้วก็จะเจอจุดจุดนี้นะครับแอดมินไปก็จะเจอประจำก็บ้านเราก็เรียกศาลากลางหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้นะครับบอสบอยก็ไปเอ่อไปถวายนะครับ ไปทำบุญไปกราบไปไหว้ในช่วงของวันเกิดนะครับ หรือว่าวันสำคัญต่างๆนะครับ วันเปิดวงอะไรต่างๆนะครับบอสบอยก็จะพาศิลปินเนี่ยมาลำถวายอยู่เป็นประจำ ใครที่ผ่านไปบ้านโนนสะแบงนะครับ ก็สามารถที่จะไปกราบไปไหว้ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับบอสบอยก็บอสบอยก็มีการย้ายอัฐินะครับของคุณยายสวย แล้วก็พ่อของบอสบอยนะครับไปไว้ตรงจุดใหม่นะครับ ที่ธาตุที่บอสบอยทำขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็บรรจุในเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับ
เช้านี้อยู่ที่วัดนะครับ มาตักบาตรทำบุญวันเกิดแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาย้ายบ้านใหม่ให้ยายสวยให้พ่อสีหาแล้วก็ให้น้านะครับ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับพอดีเอาอัฐิหรือว่าเอากระดูกเพิ่นไว้ซุ้มประตูผมก็เลยไว้อยู่หน้าวัดโพดก็เลยหาเจดีย์หาถาดมาให้ใหม่อันนี้เป็นโกศใส่กระดูกพ่อบังเกิดเกล้าของผมป๊าดเบิ่งเนี่ยจักปีแล้วบุอยู่ในอยู่ในถาดครับขึ้นสนิม <laughs> บ่แม่นสนิมดอกเป็นขาบเหมือนกับกระดูกขัดออกมันปกติมันใส่น้ำมันขัดบ่ทองเหลืองอันพอจะทุบทุบถาดออกกันทุบถาดออกฟ้านี่ออกไหมลักหนีเหรอไม่ได้
ฟ้าเปิดออก
เอาสั้นไล่นี่แหละฮะออก
แพทย์น่าสิบ่พก
บ่อันนี้อันสิแม่นลักหนีเหรอบ่จักคือกัน <laughs> แม่อันฟ้าอันหมุนไว้บักแน่นจังได๋ยังฟ้ากับฟ้ากับโกดอยู่คนละหม่องเด้จังว่าบ่หนีไปอันเกิดเราตีสนอกแม่น ขัดสีสวีวันเด้อพ่อเอ้ยปัญหาอุปสรรคอันใดที่มันสิมาเป็นของลูกก็อย่าให้มันเข้ามาให้แก้ไขออกขึ้นสี่ละนี่หักออกหักเอาปัญหาอุปสรรคเข้าออกเลย
เอาขึ้นเทละอันไหม เออเอาขึ้นเทละอันลูก
เอาขึ้นเดี๋ยวเอาเอาปูนไปใส่ก่อน แม่นเอาปูนไปใส่ก่อนก็สั่น
เออ
ย่ำมันลงมามันอยู่พัดตก
เออ
โอ้ยตะกี้นี่หน่อยไปฟุตบอลบอลเลยนะ น่ะ เอา เอา ที่ไปเอาเอา มาน่ะกับเบิ่งเลี่ยมกระจก เออเบิ่งเลี่ยมเนี่ยมันก็มือ เอา
ให้นาทีผู้สูงแล้วผู้สูง เอาต่อยมันติดตะเกียง เอาบันได เอาอันต่อยน้ำมันที่ดอกไปเลย สูงสูงไอ้ไป เอาเอาเหยียบเหยียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหาเนี่ย
เราจะได้ให้ไปที่จับขังจับสองคนจับสองคน จับไปเออสู้กัน
<laughs>
มันเป็นยังไงครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมมันถือกัน
เลี่ยมกระจกอ่ะเลี่ยมกระจกเลี่ยมหันหมุนมันเขาเลี่ยมกัน หมุนไปทางหัวจริงไง
เออ
ข้างล่างครับ เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วยังไม่เฮ็ดเอา สิแล้วจักชั่วโมงก็ว่ากันไปโลดบัดนี้ ขึ้นบ้านใหม่
และนี่คืออีกกิจกรรมหนึ่งที่บอสบอยนะครับได้ทำในช่วงเช้า ก่อนที่จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับผูกแขนแล้วก็ทำบุญนะครับ ซึ่งบอสบอยวันนี้ก็จะ
ฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยใครยังใครยังที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรหรือว่าบัตรหมดแล้วนะครับ
แจกนะครับทำบุญนั่นก็คือข้าวสาร แล้วก็ไข่ ที่บ้านพักหมอลำใจเกิน
แล้ววิธีการที่จะเข้ากลุ่มตอนนี้ต้องรอตอนนี้
ร้อยนะครับก็ฝากแฟนคลับไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ก็
หลายแน่ขอโทษขออภัยหลาย ๆ
Happy Birthday
สำหรับการล่าช้านะครับ
นะครับสำหรับบอสบอยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ทาง ส่งสลิปไปที่เพจหัวใจเกินร้อยตอนนี้เลยนะครับ
ส่ง คำอวยพร ดีๆนะครับ ส่งคำอวยพร
สำหรับพี่น้องที่
น่ารักน่ารักให้กับ
ซื้อบัตรแล้วยังบ่ทันได้เข้ากลุ่ม
บอสบอยกับใน
การโอนเงินนะครับ
วันเกิดวันนี้นะครับ
ไปที่บัญชี
แล้วก็
นายผู้การคนอีสานของเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่งสลิปนะครับ
ทำบุญนะครับย้ายอัฐิทั้งพ่อ ทั้งยาย
ไปที่หลังเพจ
นะครับ แล้วก็ญาติ
ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หรือว่า
บรรพบุรุษนะครับมาอยู่ในธาตุ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งบอสบอยก็ย้ายจากตอนแรกก็อยู่ที่ซุ้มประตูด้านหน้าบอสบอยก็ขยับนะครับมาอยู่ตรงจุดใหม่ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ วันนี้ก็จริงๆก็เหมือนบอสบอยแหละขอให้ปลอดฝนปลอดอุปสรรคทุกๆอย่างในวันที่ ยี่สิบหก นี้ขอให้ค่ำคืนนี้นะครับไม่มีฝนแอดมินจะได้ไม่เปียกสักทีนะครับ เพราะว่าไปปีไหนก็เปียกทุกปี ปีนี้ขอไม่เปียกมั่งเถอะขอให้ได้ดูได้ชมกันแบบเต็มอิ่มเต็มอิ่มนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งข่าวสาร อีกหนึ่งบรรยากาศที่มาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ทราบกันนะครับ